เพราะว่ามืดแล้วทุกคน <laughs> มืดดีๆเนาะ ไม่มีใครมาเลยโอ้ยลม สบายดีพี่สายอำนาจพี่สายอำนาจสบายดีสบายดีเด้อน้องบีมาดิมทะเลดิมทะเล จะขึ้นนิดหนึ่งเนาะเพราะว่ามันค่ำแล้ว น้องบีมางานศพน้องบีก็เลยแวะมาเลย สบายดีเด้อพี่สายเด้อเริ่มแมงเริ่มแมง แทบจะไม่เห็นคนแล้วนะ บรรยากาศดีแท้ <laughs> มีสัญญาณไหมอ่ะ ที่ทะเลอะไรอ่ะวิดื่มอยู่แถวจันทร์นั่นแหละ มีคู่ก็คงดีเนาะพี่สายเนาะ <laughs> มีคู่มาจิบเบียร์ก็คือสิดีอยู่หรอก โอ้มืดแล้ว มืดแล้วมืดแล้ว <laughs> มืดแล้วมืดแล้ว สบายดีพี่ต้นพี่ต้นสบายดีเด้อมืดแล้วมืดแล้วคงจะไม่เห็นหน้าน้องวีเลยละมืดแล้ว อยู่ไหนอยู่จันทร์อยู่จันทร์อยู่จันทร์มาบ้านพี่สาวเนาะ เขาอยู่ในนู่นเขากินข้าวอยู่นั่นวีก็มาไลฟ์สดแต่ว่ามันมืดมาก ลมแรงมาก มืดแล้วไม่เห็นคนแล้วเนี่ย โยคะก่อนโยคะ เออ ไม่ได้เอารองเท้าแตะมานะเนี่ยโยคะก่อน สบายดีน้องรักจัง น้องรักจัง สบายดี พี่ๆ โยคะก่อนเด้อ โยคะก็ไม่อยู่ทุกคน เพราะว่ารองเท้าหนักเกิน ธรรมดาต้องถอดรองเท้านะ กินไม่ได้ทุกคน เพราะว่าต้องจับโทรศัพท์ สวัสดีค่ะน้องรักจัง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ เดี๋ยวก็ลงแล้วนะทุกคน มืดแล้ว เดี๋ยวพี่สาวเขาทำไมไม่เข้า สวัสดีค่ะพี่สายอำนาจ สบายดีพี่ไพบูลย์ พี่ไพบูลย์ มา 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 มาเที่ยวน้ำเค็ม น้ำเค็ม เสียดายแต่ไม่มีคู่มากับเขา พี่ไพบูลย์ ไม่งั้นก็คงดีนะ มายืนโยคะคนเดียวอยู่นี่ <laughs> มืดก็มืด ไม่เห็นอะไรหรอก เออ เราต้องหมอลำซิ่ง มาถึงนี่แล้วก็ต้องหมอลำซิ่งนะเนาะ ต้องหมอลำซิ่งอยู่ริมทะเล ไปไหนเราก็ต้องรำต้องฟ้อนใส่ทะเลนะ มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์ มือหนึ่งก็ฟ้อน